กแท้ จะเหี้ยงดอกอีมันเว้าหยังดอกเหี้ยทำไม ไอ้เล็ก
ไอ้คิมาตีอีหยัง
อ้ายตีให้น้องเบิ่งดู มันมีหัวใจเดียว
เบิ่งดูแมปอีหยังอีกแล้วเนี่ย
บ่ฮู้
จากภาษาก็เป็น
เนี่ยอ้ายลง
ภาษาก็เป็นภาษาอังกฤษนะ
เนี่ยอ้ายมาทางนี้
เอามันทุบมันคือทุบได้ปะเนี่ย
บ่ฮู้อ้ายมานี่ก่อน
งั้นทุบให้มันเบิดก่อน
อ๋อ
เครดิตผู้ใดน่ะ
บ่ฮู้ แต่บ่มีเครดิตแต่จะอันนี้เร็ว
เดี๋ยวทุบออกก่อนเกะกะ
มันเบิดแล้วปะ
อันนี้เดี๋ยวเขาได้ให้กดอหย่างวะน่ะ ตีได้เยอะปะเนี่ยบักนั่นน่ะ
มันตีบ่ได้มันเป็นไผก็บ่ฮู้
มันคือเขียนว่าทอกอหย่างมันให้เราเว้านำมันบ่
มันแค่เว้าเกี่ยวกับปลากัวซื่อ
นี่บ่
โอ้ยมันแหลก โอ้ย
ได้กลับมาอยู่อันนี้อหย่างนี้ด้านเชียวได้มาอยู่ด้านที่หนึ่งไหมเนี่ย
บ่ฮู้อ้ายยังบ่ได้ไปเช็กด้านที่สอง
โอ้ยตกอีกแล้ว มันคือกดว่าไปเนี่ยคือมันเป็นอีหยังเนี่ย
มัน
เริ่มจะหัวร้อนนะเด้อบัดเนี่ยเริ่มสิหัวฮ้อนนะเด้อบัดเนี่ย
อ้ายจะต้องเอาเป็นปุ่ม100
โอ้ยตกอีกแล้ว เอ้าบ่ตาย
อ้ายเบิ่งแล้วมันคือของน้องมันคือเป็นหัวใจเดียว
บ่รู้คือกัน
อ้ายอยู่ด้านใด
ด้านสองแล้ว
เย่เร็ว ถ้าน้องจะท่าอ้ายอยู่ด้านที่อยู่ใกล้กับอ้าย
มันคือมีแต่แมปเก่าๆทั้งหลายด้านนะ
อ๋อ เปลี่ยนใหม่บ่อ้าย
อันนี้แหละมันอาจจะมีแมปโหดขึ้นเรื่อยๆอยู่ดอก
ก็ได้ น้องตายน้องก็ได้มาเริ่ม แมปที่10ด้านที่13หันเดอ้ายจะมาฮอดแล้ว
ได้ จะถึกแซงแล้วบัดนี้
โอ้ อ้ายแซงน้องบ่ได้ดอก ฮ่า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 
<laughs>
เฮ้อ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 
ยังจะมีหน้ามาหัวขวนอยู่
เอาก็หัวขวนย้อนอ้ายกากเนาะ
คิดว่าหัวหลายบ่
อืม
แล้วก็จะได้ไปเที่ยวแล้ว
แล้วไปเที่ยวอยู่ใด
ไปเที่ยวอยู่เทิงฟ้า
เอาคือตายรัวๆ
เพราะว่าอ้ายจะหนีไปเที่ยวเทิงฟ้าคนเดียว
ได้เทิงฟ้าอยู่ได้ อีแค่อ้ายก็
แต่ก็จะถึกแสงแล้ว
ฮะ อ้ายแซงน้องบ่ได้ดอก ปากกลัวง่ายส่ำนี้หนึ่ง
แล้วก็จะเจอด้านยากขึ้นเรื่อยๆ อีแท้มีเป็นพันก็ด้าน
ดึงดึงตึ๊ดดึงดึงดึง
พันก็ด้าน
อ้ายลองกดแล่นข้างตรงๆเบิ่ง
แล้วก็จะตกตัว <laughs>
เอา เห็นบ่ โอ้เป็นปกติดีกว่า เอาแล้วตายมันบ่อยู่หม้องเทศบาลอ้ายบ่นะ
เอาอย่างนี้คือให้เรียนซื่อๆปะนะ
ได้ขอไปเบิ่งนะ
จักอิหยังดอก
อ้ายก็แล่นแล้วโดดตัวมันค่อยเร็ว เห็นบ่น้องจะตามอ้ายมาได้แล้วนะ เฮ้อนี่ปากกลัวง่ายๆ
ฮอด5 นาทีก็พอแล้ว